ถ้าเรา no safe นะครับ สายหน้าขาดสายหน้าขาดทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมก็เลยทิ้ง safe นะครับแล้วลองดูกันว่าอ่า ถึงจะทิ้ง safe มันจะอัดมันมากน้อยขนาดไหนนะผมบอกเลยว่าคันตัวเนี้ย ผมทดสอบแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ราคาที่สำคัญราคาไม่แพงจับต้องได้เข้าถึงอย่างง่ายดายนะครับท่านผู้ชมนะในราคาร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าพกความคุ้มค่ามาให้กับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ
เจ้าทองนอนดูโทรทัศน์พี่น้อง
นะครับมีทั้งหมดตั้งแต่นะครับสองเจ็ดสามจุดหกและ
นอนนอนเบิ่งยูทูบจ้ะ
สี่จุดห้า นะครับนี่ปลาย solid แบบนี้นะครับท่านผู้ชมบางทีไปตกนะครับในบางพื้นที่ในบางหมายที่ท่านผู้ชมไปตกจริงจังนะครับ
เขานอนดูยูทูบจ้ะ ใช่ไหมพี่ทอง
มันก็ไม่ได้อำนวยให้ท่านผู้ชมตกปลาอย่างง่ายดายนะบางทีจะมีร่มไม้มี ข้างบนนะครับ อุปสรรคหลายๆอย่างนะครับมันก็ทำให้นะครับเวลาเราวัดคันชิงหลิวแรงๆมันก็ทำให้เราพลาดนะครับไปโดนกิ่งไม้นะครับปลายหักเป็นว่าเล่นนะครับถ้าปลายไหนที่มันเป็นปลายโป่งนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับ
นอนดูยูทูบจนหลับ ดูค่ะเขานอนดู
เป็นปลาย solid carbon หักให้ตายก็ไม่หัก
เขานอนดูยูทูบนะคะ
เห็นไหม โอ้ นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องความยาวนะครับมีตั้งแต่สองเจ็ด
รู้เรื่องไหมลูก
สามหก สี่จุดห้า นะครับ
นอนดู ยูทูบรู้เรื่องไหมคะ
ไอ้ตัว สี่จุดห้านะครับความยาวโดยเฉลี่ยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้มันเป็นคันแท็กสั้นผมไม่รู้ว่าประเทศจีนเนี่ยเวลาเขาวัดแบงค์เนี่ยเขา
หืม
เขาน่าจะวัดแบบทับกันแบบนี้นะครับเขาปลดออกมาแบบวัดยังไงก็ไม่รู้ สี่จุดห้า เนี่ยมันจะยาวอยู่ที่ประมาณ สี่